ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำ นายประจน ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ และประชาชนชาวเชียงใหม่ ประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ ส่งมอบให้แก่กระทรวงมหาดไทย เพื่อนำไปร่วมประดับตกแต่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร โดยรัฐบาลกำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ 1-15 สิงหาคม 2565 ซึ่งในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจะมีการนำผีเสื้อที่ประดิษฐ์จากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือผ้าอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัด จังหวัดละ 90 ตัว ไปประดับตกแต่งภายในนิทรรศการด้วย ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมงานศิลปาชีพ ตั้งแต่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ส่งเสริมการทอผ้า และนำผ้าไหมมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จนเกิดการสร้างมูลค่า สร้างอาชีพแก่ชาวบ้าน คนทอผ้า และคนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งวงจรของไหม หากไม่ได้นำมาสาวเป็นไหมเป็นผืนผ้า จะเติบโตเป็นผีเสื้อ จึงนำมาสู่การเป็นสัญลักษณ์ในการร่วมกันเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชปณิธานการส่งเสริมการใช้ผ้าไทย